เนี่ยสีมันเหลื่อมตามากพี่น้อง <laughs> เอ้ยเอาเหใหม่ครับมาเปิดหัวเลยครับวันนี้ อ๋อพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ครับดูพี่น้องเห็นเห็นมันเหลื่อมตาเลยอดมาถ่ายไม่ได้ครับของใหม่เปิดกรุมาเลย อ่าวันนี้เราอยู่ที่บ้านขวาวนะครับ ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับ วันนี้บัตรแพสามร้อยฝั่งร้อยห้าสิบนะครับผม รอลุ้นกันพี่น้องเขาว่ามันน่าจะมีอะไรกระโดดให้เราได้ชมนะครับ ผมก็รอลุ้นครับโดดไม่โดดไม่รู้ครับโอ้โหเริ่มบอลแล้วเริ่มบอลแล้วพี่น้อง อ่า วันนี้ก็บานไปฟังกันตรึมไปครับ กันตรึมบ่งบอกถึงคนสุรินทร์ <laughs> เออนี่ครับดูเช็คแหดีๆนะครับเช็คแหดีๆครับ อ่าพี่น้องนี่ครับแฟนคลับแฟนคลับครับเดี๋ยวบอกดูประจำดูทุกวัน ก็บอกไม่ดูใครเราดูแต่ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มอยู่เลยโอ้ อ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องสักครู่ครับสักครู่มาว่าลงไปกันเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับรอแค่สัญญาณแค่เวลานะครับผม อ่าเขาบอกให้เตรียมอ่ะเตรียมอ่ะ คนวานเตรียมคนไทยก็เตรียม <laughs> พร้อมแล้วจวดเออมาพี่น้องช็อตเด็ดชาแรกลงไปแล้วนะครับผม อ่า บัตรเพชรสามร้อยฝั่งร้อยห้าสิบนะครับบ้านขวาวนะครับตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระสุรินทร์ อ่ารอลุ้นครับ รอลุ้นครับบึ้มบั้มไหมบึ้มบั้มไหม ยังนะครับยังนะครับยังไม่มีบึ้มไม่มีบั้มครับ รอก่อนรอก่อนครับสักครู่สักครู่ เอาแล้วครับตะเพียนมาหนึ่ง ได้ปลาทูว้านเอาปลาทูน้ำจืดเหรอ เขาบอกได้ปลาทูมา เอฟ ซี นี่แหละบอกได้ปลาทู มาหนึ่งโอ้ เอาดูดูทางนู้นก็ได้ปลาทูอีกแล้วนู่นไอ้ยะ เออโอ้เซลสะอยู่พี่น้องทางนู้นนู่น โอ้โห โอ้ดูดูทางนี้โอ้ เอายี่สกครับยี่สกตัวละยี่สิบครับเอามา
ตัวละยี่สิบ
โอ้เอาเอาเอาพี่น้องมามาดูทางนู้นครับโอ้ เอาได้สองตัวก็ได้สี่สิบแล้วได้ขวดเล็กแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาแล้วครับเป็นกระโฮยา เอากระโฮครับกระโฮกับปลาจีน เอาละครับเอาละครับโอ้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 ไอ้อะไรโยกโยก โอ้ปลาจีนปลาจีนปลาจีนเออ สองตัวตรงครับ ป้าป้ามามา ไอ้ยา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 โอ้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 ซุ่มยุ่มโอ้ สามโอ้ดูโดดดิครับ <laughs> โอ้มีทั้งได้เลยไม่ได้รอดไปหมด โอ้กินใหญ่พี่น้อง ใหญ่สุดแล้วนะตอนนี้ อ่าณเวลานี้นะครับเออเวลาต่อไปเรายังไม่รู้ครับตอนนี้ใหญ่สุดแล้ว อ่าดูเลาะฟังตรงนี้ครับ เออเออโอ้นวลจันทร์ยี่สกวัด นี่ครับนวลจันทร์แล้วก็ยี่สก มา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 โอ้แหลายเป็นยังไงแหลาย โอ้หลอกปลาไม่ได้เลยแหลายนี่หลอกได้แต่คนเนาะ หลอกลายได้คนนั้น <laughs> โอ้มาเอาวานเป็นเกียรติให้กล้องผมหน่อย โอ้โหมาพบกับแหลายนะครับมา จวดอ้าวสีสวยสีสวยครับ อ๋อพี่น้องนินไงนินไงไงแห้งว้า มาแล้ว ใส่โบโบมาแล้วครับพี่น้องโอ้ย ปาด มาพี่น้องเราต้องให้ดูครับใสสวยใสสวยนี่ โอ้ยขอบคุณครับ อ่าดูตรงแพดูแพครับอ่าปลาอะไรด้านบนนั่นเป็นปลาจีนมั้งครับเนาะ อ่าปลาจีนหนึ่งแล้วที่เพลาที่เพลามีโยกมีโยกอยู่ครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหสองสามตัวไปเลย โอ้มาแล้วครับเห็นโยกโยกมาแล้วโอ้โห ซุมยูไม่น้องบา โอ้อะไรจะขนาดนั้นอยู่เราฟัง ปลาดกเดียวครับตรงนี้พี่น้องบ้า นะครับเป็นปลาเพียน อ่าปลาจีนยี่สกนินแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ บึกนะครับพี่น้อง บึกไหมพี่น้องดูไม่มั่นใจครับโอ้โหบึกอยู่ครับ อ๋อได้บึกมาแล้วครับหนึ่ง อ่าดูครับปลาดุกครับปลาดุกปลาจีนเนาะพี่เนตรครับพี่เนตรเออ อ่าพี่น้องตัวสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับบาทร้อยห้าสิบบาทเออชาเดียวเกินคุ้มเลยครับเรียบร้อยพี่น้องโอ้ยทั้งบึกทั้งนิลทั้งตะเพียนโอ้โหดู เออหมานคักครับพี่น้อง เอานู่นครับขึ้นมาทีละสองเลยครับตรงแพดู เป็นยี่สกกับปลาจีนครับ ดูครับดูครับยี่สกครับยี่สก เอาเหลายเหลายโอ้โหมาแล้วมาแล้วเออเฮ้ย เนี่ยเหลายกินปลาจีน เออ เอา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 ตรงนี้ครับตรงนี้ครับมันพันกันครับเป็นปลาอะไร เอาเอาอยู่ในเหใครโน่ อ่า
อ้าวสนายราสนาย
มาขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว อ่าเดี๋ยวแบ่งกันไม่ได้ก็
ผิดกัน
เดี๋ยวผิดกันเนาะ
ผิดกัน
งั้นเอาเอาขวดใหญ่พอกินด้วยกัน
คุณคุณยายพวกพวกคุยกันได้อยู่
เออโอ้โห มามามาโดนแท้ครับ เห็นตำแหอยู่เมื่อกี้ครับอยู่ในหรือนอกครับอยู่ในหรือนอก มามาในแหนอกแห มีนอกมีใน มีนอกมีในแหละ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่แค่นั้นแหละมา มานะ สายตาไม่น่าพลาดโอ้โหไปจีนเอ้ย ไปจีนครับไปจีนมีมากกว่าตัวหนึ่งไหมครับ ปึ๊บเอาละครับมา สองตัวครับตะเพียนหนึ่งจีนหนึ่ง เอออ่ะ พอแต่ได้กับข้าวแล้วก็กับแกล้ม <laughs> มาดูตัวนี้ครับดูตัวนี้ครับเออ มาแบ่งกันมาลงตัว สี่สิบขวดใหญ่พอแล้ว <laughs> เอาเจ้านุนได้ปลาอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่สองตัวเลยครับน่าจะเป็น บึกนะครับ อ่าน่าจะเป็นบึกนะครับดู สองตัวเลยครับแล้วก็ปลาเล็กอีกอ้าว อ่าพี่โชคครับพี่โชคพี่โชคพันลุยครับพี่โชคพันลุยครับได้บึกเหมือนกันนะครับ อ่าน่าจะเป็นบึกนะครับอ่า ปาดพี่น้องหวานแหแล้วมันหนาวโอ้ยปาดลูกแก้วโอ้โห โอ้ยสีหน้า ขอดูสีหน้าจ่าๆหน่อยมันยังอร่อยใช่ไหมสีหน้าอย่างนี้
มันจู้
โอ้มันจู้เหรอ พี่น้องหวานแล้วมันหนาวมันต้องหาอะไรร้อนๆเออ เฮ้ยพี่น้องถ่ายรูปซะหน่อยของใหญ่ของใหญ่เออ กับแกล้มเย็นนี้ครับ <laughs> โอ้ตรงกลางครับเจ้านูนครับสองสามตัวไปแล้วครับ น่าจะเป็นยี่สกกับปลาจีนนะครับ เอาละครับหอบขึ้นมาแล้วครับหอบขึ้นมาแล้วครับเออปลาจีนโอ้ นะพี่น้องหอบขึ้นมาแล้วครับปลาจีนใหญ่ขอถ่ายรูปนิดนึงครับบอสโอ้ เอฟ ซี ด้วยเหรอบอสขอบคุณครับ อ่านี่ครับดูทุกวันแล้วต้องดูตัวเองด้วยครับนี่ แอบโดนอีกแล้วจะไม่ให้ผมไปไหนเลยใช่ไหมนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ดูครับปลาจีนมาอีกแล้ว โอ้เลาะฟังก็ได้กันแซวซ่าอยู่ครับเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง อ่านายกนายกหน่อยโอ้ เอา ได้บึกได้บึกย่า อ่าตรงกลางก็ได้บึกอยู่ครับ อ่าพี่น้องดู เอฟ ซี เขาบอกเขาไม่มาหว่านปลานะครับ มากินข้าวดูคนหว่านแห
มากินข้าว ครับผมมากินข้าวดูนั่นเลย
โอ้ชอบใช่ไหมเออดู
ชอบมากเลยชอบมากเลย
กินข้าวอร่อยเนาะปาดพี่น้อง
อร่อยอร่อยนี่ป่นปลาป่นปลา
ป่นปลาครับนี่นี่ดูครับ
ผักกามผักกาม
นอนก็บอกกินข้าวมันก็ต้องหามุมดีๆให้พอได้ feel หน่อยครับพี่น้อง มากินข้าวดูคนหว่านแหก็ว่างั้นมันถึงจะกินข้าวอร่อยโอ้ อ้าวอุ้ยแก้วเมื่อกี้หมดฤทธิ์แล้วอีกแก้วไป <laughs> โอ้โหมองหน้าแล้วโอ้แก้วมันใหญ่เกินไงเมื่อกี้เนี่ยโอ้เอาตัวเล็กเอาเลย มาหวานโชว์กล้องหน่อยตัวเล็กเลย เอาเลย มาว่าที่เซียนแหนะครับอ่า อนาคตนะครับจะเป็นเซียนแหผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองสุรินทร์นะครับ โดยการทำนายทายทักโดยอาจารย์สรยาท <laughs> ไอ้จวดเออกับได้คนเนอะเอออ้าว เออ อ้าวเดินเลาะกันไปเรื่อยๆพี่น้องหาแนวสนุกหาแนวร่วมกันไปครับ อ่าพี่น้องพาเดินเลาะมาโซนนี้หน่อยครับโอ้ยมันก็ได้บึกขึ้นแล้วเนาะ โอ้เอา ยะกระชังนี้ไม่ธรรมดา พอจะได้กับเกลมพี่น้องโอ้ เย็นนี้หมดสองสามขวดใหญ่เท่ดูครับ <laughs> แกเมื่อยแกกระใส เออ ดูครับดูครับเออ นี่ครับตรงนี้ก็โอ้เหลือแต่ขวดไว้ไหนคน สายชิวเออสายชิวสายชิวไม่ลงเลยที่นี่ได้ที่แล้วไม่ลงแล้วโอ้ยโอ้
ต้องลงหรอก
ไหนเขาโยนขึ้นมาเมื่อกี้เองตรงนี้ไปไหนแล้ว ปลาอะไรครับ โอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่
ปลาฝีมือปลาฝีมือ
โอ้ยปลาบึกกับปลาบึกปลาบึกอ้าวสองโต ว้า ได้ครึ่งกระสอบแล้วตรงนี้นี่ <laughs> โอ้ปะได้บึกกับเขาไหม
ได้ตัวหนึ่งครับ
ได้ตัวหนึ่ง โอ้ใครใครใครโดนอะไรอ่าพี่น้องเขาบอกได้ยินได้ยินเขาว่าจะได้ชะโดโอ้โห ตัวเบิ่มเลยครับตัวอ้วนมากพี่น้องปืด เออ ชะโดใหญ่ชะโดใหญ่เอาทางนี้นะครับ เอานนจันทร์ครับนนจันทร์
โอ้ตัวผมนี่
มาพี่น้องทางนู้นเขาได้ชะโดทางนี้เขาได้บึกเออมาถ่ายรูปกันครับนี่ เออ บึกครับบึก
เราคือว่าจอบัตรเอ่ย
เออบึกครับ
โอ้ยวันนี้พอบัตรตุ้นวิ่งเฮ้ย
เออพอจะได้ทุนนี่
บาทวัดจอบัตรเอ่ย
อ๋อ เอา เดี๋ยวหาหาค่าเหล้า นี่ได้ค่าบัตรแล้วหรือหาค่าเหล้าตอนเย็นอีก
หาคาเหล้าแล้วนี่ จะได้หาคาเหล้าเลย
<laughs> น้องดูกระชังนี้ครับได้เยอะครับปาด เออ โอ้เต็มเลยพี่น้องเต็มเลยดิ โอ้ได้บึกด้วยตัวนึงยา เออ เอาหมดอีกหลายขวดเย็นนี้ครับ ดีใจได้เยอะ อะไรก็ถ่ายครับบายสริยัตครับ เออเอาแฟนคลับครับแฟนคลับครับ มาพี่น้องเดินเลาะไปเรื่อยๆครับเลาะไปเรื่อยๆอย่ายิ้มอย่างนี้มีเล่นใน เอออะไรก็ท้ายครับเออนี่ครับขอท้ายน้อยงั้นเออ มาพี่น้องเออร้อยห้าสิบอะไรเยอะแยะเนาะ เออได้ค่าบัตรแล้วอ้าวดูค่าเหล้าเย็นนี้ <laughs> เออ พอได้พอได้กันอยู่พี่น้องได้สนุกสนานกันด้วยครับ เอาก็ดึงปลาใหญ่ขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ปลาอะไรครับยังมองไม่ชัด อ่า เป็นปลาอะไรเนาะพี่น้องตัวใหญ่นะครับบังกระสอบอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูครับจะได้เห็นชัดไหมเนาะ บึกหรือจีนครับน่าจะเป็นบึกนะครับดูจาก หลังแวบๆอ่ามัดแล้วนะครับมัดแล้วนะครับ ปลาอะไรครับอุ้ยนวลจันทร์นวลจันทร์ตัวยังใหญ่ครับ ครับเลาะฟังเลาะฟังตะเพียนมาตะเพียนมาเออใสสวยครับตะเพียน นะพี่น้องดูครับเลาะฟังตรงนี้ครับได้อยู่นี่ ได้จีนได้บึกได้นินอยู่ครับไอ้ยา มีได้คละคละกันอยู่พี่น้อง อากาศเริ่มร้อนแล้วครับอ่าคนเริ่มมาหว่านกันเล่นน้ำกันครับเด็กๆก็มาครับ อ๋อพี่น้องดูกระชังนี้ดูกระชังนี้ก่อนนี่ โอ้คือได้หลายแท้กระชังนี้นี่ บาด ดูครับโอ้ กระชังใครเนาะครับนี่ อ๋อ ทีมงานนี่นะ
สีม่วง
โอ้ได้หลายได้หลายอยู่ครับ ดูเซียนน้อยครับเซียนน้อยบาดเซียนน้อยไหนดูผลงานโอ้ยยะ โอ้บานได้เองนะ โอ้พี่น้องได้ยี่สกได้ก็โอ้อีกบาดไม่ธรรมดาดูครับ ทรงของเซียนครับเออ เอาซุ่มยูมซุ่มยูมพี่น้องซุ่มยูมนี่มาทีเดียวกี่ตัวนี่ อ๋อ สี่หรือห้าโอ้ยได้ปลาดุกด้วย นี่โอ้ยปลาดุกพี่น้องห้าตัวไปเลยครับเยอะ มามามาอีกแล้วก็บอกมา นี่ครับทีมงานทีมงาน อ๋ออันนี้ตัวน้อยตัวน้อยดูตัวใหญ่เขาก่อน ไม่ได้บึกเนาะไม่ไม่ไม่ได้บึกครับได้ก็โหไปจีน
ไม่ได้บึกครับไม่ได้ มีเพลงนี้ได้บึก
อ่าดูครับดูตาดูตา ตาตัวแรกนี่ตา
ตัวแรก
ตัวแรกโอ้โหตัวแรกขวัญเอ้ยขวัญมา เอออย่างนี้ต้องจัดหนักเย็นนี้ตัวแรกสดน้ำร้อนๆ
ครับ
สี่สิบขวดใหญ่พอเออ
หวาน
หวานเจี๊ยบ อ่าพี่น้องมาดูครับอันนี้ เอฟ ซี บอกดูครับได้เหเดียวแหแรก แหแรกได้กี่ตัวนี่บอย เดี๋ยวส่งก่อนพี่น้องส่งมาดูข้างในก่อนนี่แหเดียว <laughs> โดนดอกเดียวแล้วก็เงียบเลย เออ นี่แหละ เอฟ ซี คือกันเนี่ยว่าเออ เอาแล้วครับมาแล้วครับเบอร์ยี่สิบโดนเท่ครับ เห็นหางน้ำแล้ว รอลุ้นครับปลาอะไรพี่น้อง อ่า อ่าปลาอะไรก็ไม่รู้ครับรู้แต่ว่ามันมีหางน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมา แห่โยกแห่โยกแห่โยกครับแห่โยกอยู่ครับ อ่าดักรอเลยพี่น้องดักรอเลยครับ อ่าเห็นมันตีน้ำเห็นมันตีน้ำขึ้นมาเมื่อกี้เองครับ เป็นปลาอะไรครับอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ มันจะเงียบ มันจะเงียบมันอาจจะ อยู่ที่เพลาแล้วมั้งครับ มาครับมาครับมาครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
อย่าบอกว่ามาอยู่นะโว้
เออโอ้โห มาแบบนิ่งๆครับมาแบบนิ่งๆเงียบๆโอ้โห พี่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ปอดพี่น้องอ๋อนี่ครับจีนใหญ่จีนใหญ่ ปาดนิ่งมากเห็นตำทีเดียวแล้วนิ่งเลย แสดงว่าเจอแหเซียนไม่กล้าดิ้น เจอแหเซียนไม่กล้าดิ้นเลยครับยอมสยบซีโรราบ อ๋อตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นปลาเก๋าพี่น้อง ไข่เต็มท้องอยู่ครับเออ เอาพี่น้องขวัญเอ๋ยขวัญมาแกบอกเพิ่งได้ตัวเดียว เดียวแล้วใหญ่ด้วยแล้วกลับเลยไหม โอ้ยังใช่ไหมโอ้ยังยังยัง โอ้ใหญ่กว่าอีกใหญ่กว่ากระชังอีก
ยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้ เอาแล้วแกยัง
ปลายังแหกบัตรทิ้งเลย
แกยังสงสัยอยู่ยังอยากได้ยังอยากจะซื้ออยู่ตกลงราคาได้ไหมนี่
เดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันเนาะเออเดี๋ยวคุยกันเออยกสักเดี๋ยวยกกันชักโบกสองโบกคุยกันได้เลยนี่นี่ เอาพี่น้องมาดูผลงานครับเหไม้เหไม้ที่เปิดหัวมาดูครับ โอ้ยได้หลายตัวเด้ นี่ครับนู่นครับ เออ อย่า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 ป้า นี่เหไม้ดูอ่ะ โอ้ อ่าอ๋อก่อนอันนี้เราลุด โอ้ โน่นี่ แหใหม่ไม่โดนโดนแหเก่า
ใส่ตัวเอาไอ้ไม่เก่าเลยเอาไปไม่ได้หรอก
ปลานิลนะตัวสวยครับตัวสวยอยู่พี่น้อง ร้อยห้าสิบบาทไม่เอาเยอะเอาปลานิลสี่ตัวพอ อย่างอื่นเอาเยอะอยู่แต่ปลานิลจะเอาแค่สี่ตัว <laughs> มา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 ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วดูผลงานก่อนอือ โอ้จะเอาอะไรเยอะแยะแท้ <laughs> เอาอีกสักห้าตัวพอ โอ้พี่น้องตอนนี้ก็ได้ปลาจีนใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ดูครับผลงานผลงานไม่ธรรมดา อ้าวจะบานแล้วเหรอยกก่อนสักโบกอีกก่อนโอ้ <laughs> โอ้ดูหมดโบกใหญ่โอ้ นี่ครับ เออได้ที่แล้วได้ที่แล้ว มามามาโอ้ทางนี้ได้ปลาบึกยา พี่น้องเดินกลับมา เดินกลับมาฝั่งเดิมแล้วครับฝั่งเดิมไอ้ยา นี่ อ่านี่ครับบึกพี่น้องบึก เอาไปปล่อยหรือเอาไปแกล้มนี่
เอาไปแก้ม
ไอ้ยาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับเอาไปแกล้ม โอ้นี่เย็นนี้หมดเยอะ อ่าหมดเยอะกว่าค่าบัตรอีกเย็นนี้นี่
เมียไม่ด่าแล้ว
เออเมียไม่ด่าแล้วใช่ไหมโอ้ เออถ่ายรูปไว้อวดเมียด้วยนี่ มาพี่น้องเออบึกครับบึกโอเคขอบคุณครับ เออ ดูครับดูครับดูครับ โอ้ยห้าตัวนะพี่น้องทั้งบึกด้วยนวลจันทร์กับโฮ อ่าจีนเดี๋ยวปลานิล รอบต่อไปเอาปลานิล <laughs> เอ้ยพี่น้องดูครับ เดี๋ยวต่อไปต้องหากระชังใหญ่วันนี้ เผื่อไปโดนบึกสายใหญ่มานี่ เฮ้ยพี่น้องดูครับห้าตัวห้าตัว รอดตัวแล้ววันนี้ร้อยห้าสิบบาทเอง พี่น้องกระชังนี้ก็ได้ปลาจีนหลายตัวอยู่ครับ อ่าเลาะฝั่งก็ พอได้ครับพอได้ตรงกลางก็พอได้บางส่วนนะครับคละคละกันพี่น้อง นะครับมีมากมีน้อยคละคละกันครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ให้เห็นอยู่พี่น้องนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เริ่ม ทยอยขึ้นกันบางส่วนแล้วพี่น้องนะครับเริ่มซาซากันแล้ว <coughs> เริ่มไม่ค่อยเห็นดึงเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็ฝากกันประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นราคามหาชนนะครับบ้านๆนะครับ นะครับโซนนู้นก็มันย้อนแสงพี่น้องเดินยากก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับโซนสะดุ้ง อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
มาอุดหนุนหน่อยสิคะ
ไหนสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่น้องเอาดูครับโอ้ยก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับดูครับ
ปลากระโฮจ้า
ตลาดปลาตลาดปลา
นี่ค่ะปลาอร่อย
นี่มันมีไตรไตรไตรมีไตรแค่นี้แหละ
โอ้ยโอ้ยจาระเม็ดอยู่นี่เองครับ
นี่ค่ะ
อืมจาระเม็ดเห็นไหมน่ะจาระเม็ดจับดูสิ้
โอ
จาระเม็ดอยู่นี่ค่ะ
ขึ้นมานี่
อ้าวนี่ครับ
อันนี้ปลากระโฮ
จาระเม็ดครับจาระเม็ดโอ้
ยายก็ต้องเอาปลาอย่างนี้แหละยายจะไปมีปลาไว้
ตลาดปลาครับตลาดปลาพี่น้อง
เออตลาดปลาเลย